รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Toyota Piaggio นะครับ รุ่น ที อาร์ ดี นะครับ น้องเขากำลัง ประกอบ <coughs> ที อาร์ ดี อยู่ กำลังดูว่าอะไรอะไรมาหายไป <laughs> ห้ามหายเลยนะเว้ยเฮ้ย นี่ตัวนี้จะเป็น ที อาร์ ดี นะครับ ครับ มันอะไรชิ้นมันเล็กบ้างนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันหลายชิ้นก็ตัวนี้เป็นหัวฉีด ที อาร์ ดี ที่อยู่ในวีโก้ตัวเขาเรียก Diamond Tech นะครับที่เรียกกันตามมาตรฐานสากลนะครับเป็นหัวฉีด Diamond Tech ที่เป็น ใช้ระบบไฟเป็นเปียโซเป็นตัวยกนะครับ ฉะนั้นแล้วตัวนี้จะค่อนข้างขั้นตอนในการทำค่อนข้างยาก นะครับมีมันจะมีเทคนิค หลายขั้นตอนนะครับ โอเค น้องก็มาจากประเทศลาวเวียงจันทร์นะครับ นะครับมาจากเวียงจันทร์นี่ดูดูทะเบียนรถนะ มาจากเวียงจันทร์เลย นะครับก็เป็นประเทศ เอ่อเมืองหลวงของ ลาวนะครับโอเค ตามนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ